ไม่เป็นไรแล้วเหรอ
ไหนอะ
พบกับพระเอกเพชรดารานะครับหรือพระเอกตกเป็นข่าว รับรางวัลด้านหน้าเวทีเลยครับน้องเพชร นี่ครับน้องเอสนะครับ
สนธยาตัวที่สองเปลี่ยนกับน้องแชมป์ เขาจัดโปรแกรม ให้เก่า แต่มองเห็นไอ้เสี่ยว
ออกมาซะแล้ว
มันมาเกี่ยวน้องสาว
ขอให้รวย
อวยพร
มองแล้วคันเท้าเต็มที
เฮ้
ใคร
อย่าให้มันรับไปก่อน
บาส
ครับ
ป้าครับ
ป้าเขาบอกว่าให้เรารวยๆใช่ไหมป้า
รวยเขาอวยพรให้เรา
สวัสดีป้า เสื้อสาระ ใครก็บอกว่าเสื้อสอนรามเสื้อบอลเล่เนี่ยใช่ไหม
ให้รางวัลกันเหนื่อยแล้ว
ขอบคุณนะครับ
มึงไปแกล้งเขาทำไม
ขอบใจมากเลยนะ
เอาไปแล้วไปสวัสดีนะครับ
สุริยนต์จ้ะ
มองเห็นไอ้เสี่ยวมันมาเกี่ยวน้องสาว มองแล้วคันเท้าเต็มที
ไม่เป็นไรแล้วนะ
ต้องจัดให้หนัก รักนะไอ้น้องเดี๋ยวเตะให้ลงกองโสกี
เอาแล้ว
เดี๋ยวนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
ตามเยอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตายแล้ว เจ้าพี่
เกิน ไอ้มึงลงมานี่มึงลงมาดิแม่นาง
เฮ้ย
ตายแล้ว
ทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ด้วยอ่ะ
เออ
โตๆกันแล้วพูดกันรู้เรื่อง ทำไมต้องให้ตามแม่นางมาถีบเพื่อนผมด้วย
เฮ้ย ตาที่ไหนกูเป็นพี่เขา
เอาพี่เหรอ
เดี๋ยว
เฮ้ยนี่พี่นางเอกเหรอเนี่ย
ไม่รู้สิ
หมายคุณนึกว่าพระเจ้าตา
พระตาเลยจะมาเตะขนาดนี้อ่ะ
ไอคนนี้ที่ประกวดเพชรดาราเลยเนี่ย
นี่น้องเอสเพชรดาราเนี่ยผมครับ
ไอ้นี่นะ
ไม่เคยดูไง
กูดู
อ้าวดูแล้วไม่รู้จักเหรอเนี่ยเพชรดารา
ไม่ทองคำ
คนรายการไอ้บ้า
เอาเหรอ
มันดูคำจ่อยแล้ว
ก็เหรอ
ครับ
ไปประกวดไงคือก็
อยู่เฉย
ถ้าเกิดร้องเพลงได้ที่หนึ่งได้เป็นดาราไง
เออ เออ
หาพระเอกรุ่นพ่ออะไรประมาณนี้ แต่ยังไม่ถึงโซนนั้นเรายังหนุ่มอยู่ ขอบคุณมากครับผมที่มีรางวัลน้ำใจกับพระเอกน้องเอสนะครับ
มีเรื่องแน่ๆเลยเนี่ย
ใครจะให้ก็รีบให้นะเขาอาจจะไม่ได้อยู่ให้ให้แล้ว
นะ
ไปไหนอ่ะ
เล่นคืนนี้จบไปเล่นที่อื่น
ใครเนี่ย
สุริยนต์
ผมครับ
เขาเป็นพี่ชายของหญิงเอง
ไม่ดีเลยอ่ะ
ทำไมหาเรื่องใส่ตัวแบบนี้เนี่ย
พูดดีๆกันไม่ได้
เฮ้ย
เจ้าพี่
คนอย่างมึงมีอะไรต้องพูดดีๆมึงเนี่ยเป็นใครจู่ๆมานั่งเคียงข้างน้องหญิงกูกูไม่ตัดหัวมึงก็บุญละ
โอ้โหนี่
ใครวะ
จะมาตัดหัวคนอื่นเขาเนี่ยใหญ่มาจากไหนเราเป็นใครกันฮะพ่อลูกงาม
มึงไม่รู้จักกูเหรอ
รู้จักจะถามทำไมอ่ะ
กูสนธยาเป็นสายเลือดของเสด็จพ่อศรีหนาถ
ฮะ
เป็นราชบุตรแห่งแผ่นดินนี้ไง
เอ้า
เฮ้ย
ลูกศัตรูพ่อมึงนี่หว่าเพื่อน
<laughs> นี่หรือว่าลูกศรีหนาถเป็นถึงเชื้อกุสุมาราชาจะทำตัวเยี่ยงไพร่แบบนี้
เสด็จพี่ปล่อยเขาไป
ไม่เหมาะไม่ควรเฮ้ยที่กูมาวันเนี้ยกูจะมาฆ่าพ่อองค์ศรีหนาถกูนาวสุริยนต์เจอลูกก็ดีแล้วงั้นมึงคือศพแรก
มันจะมาฆ่าพ่อเรา
เจ้าพี่ ปล่อยเขาไปเถอะไหมคะ
ปล่อยไม่ได้แล้วน้อง
สุริยนต์กลับไปได้แล้วอย่าหาเรื่องใส่ตัวเลย
ก็ลงไป อันตรายนะ
เจ้าหญิงค่ะ
ลงไป
มันจะสู้ได้เหรอ
เจ้าถอยพี่ไปก่อน
มึงระวังหลังกูด้วย
เฮ้ย
กูระวังหลังให้
อย่าตัดหัวพ่อกูข้ามศพกูไปก่อน
เฮ้ยมึงหัวแรกเลยอะ
เจ้าพี่ สุริยนต์
อายุเอาไป
เอาไอ้ตามไป
เอา
เว้ย
เสด็จ